สุดท้ายก็คืออนิจจา วตสังขารา นะ สังขารนี่ไม่เที่ยงหนอเนี่ยทั้งที่นั่งอยู่ทั้งที่พูดทั้งที่อะไรไม่เที่ยงแม้แต่คนตายก็ไม่เที่ยง อุปาทวยธัมมิโนมีการเกิดขึ้นและก็มีการดับไปเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปจิตวานิรุชันติทุกอย่างมีการเกิดและมีการดับไม่ยกเว้น เตสังวูปสโมสุโขการเข้าไปสงบระงับดับสังขารคือคุณจะไปคิดอะไรทุกอย่างคุณจะไปปรุงแต่งมันน่ะ ถ้าคุณดับความคิดเสียได้คุณไม่ทุกข์กับทุกอย่างที่เกิดที่ดับ อนิจจาน่ะมันแปลอย่างนั้น มันไม่แปลว่าให้บุญคนตายนะ แต่เราก็ไม่เข้าใจ นั้นพุทธศาสนาเนี่ยพอเราไม่คลี่คลายไม่บอกกล่าวให้กันฟังอยู่เรื่อยไม่เอามาแปลไม่ได้มาสอนแบบนี้มันจึงอยู่ในภาพที่มันคลุมเครือไง ไม่รู้ความหมายมันนะ ว่ามันคืออะไรกันแน่อภิธรรมอภิธรรมอภิธรรมเราก็ไม่รู้อภิธรรมคืออะไรเวลาคนตายกันนิมนต์พระมาสวดหน่อยเรานึกว่าสวดให้ศพ จริงๆสวดให้เรานั่นแหละ แต่เราไม่เข้าใจ นั้นก็คิดว่าคืนนี้ท่านทั้งหลายคงคงเข้าใจว่าในความหมายของอภิธรรมลึกๆจริงๆก็คือเป็นสภาวะจิตของธาตุของขันธ์ก็คือ จิตของเรานั่นเองเรื่องของจิตที่พูดมาเป็นเรื่องจิตล้วนๆนะไม่ไม่มีแทบไม่มีด้วยกายเลยนะเนี่ย นะ เขาถึงเรียกว่าอภิธรรมไง นะ สอนคนที่มี มีธาตุขันธ์สมบูรณ์นะ มีสมาธิที่เข้มแข็ง โดยเฉพาะคนที่ปฏิบัติธรรมแล้ว มีอารมณ์กรรมฐานวันท้ายๆไปเนี่ยเราจะให้ฟังเรื่องอภิธรรม ปฏิบัติธรรมเนี่ยมีระเบียบวินัยเราก็จะมีพระวินัยแล้วมีพระสูตร แล้วก็มีพระอภิธรรม พระอภิธรรมเนี่ยจะพูดทุกวันโดยเฉพาะสภาวะปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นอภิธรรมมาเรื่อยๆแล้วแม้แต่อภิธรรมในตำราก็พูดให้ฟังนั้นคนผ่านคอร์สปฏิบัติคอร์สหนึ่งก็จะหายสงสัยเรื่องพระพุทธศาสนาทั้งหมดเลย ทั้งคำราคำตำรับตำราคัมภีร์และทั้งสภาวะธรรม อนุโมทนานะ ไหว้พระเลยเนาะ